เมื่อเวลา 17 นาฬิกาวันที่ 6 กรกฎาคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนิน พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา ไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระบรมมหาราชวัง เพื่อทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูร้อน พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร เพื่อทรงเครื่องสำหรับฤดูฝน สำหรับพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกต เป็นพระพุทธรูปศิลปะก่อนเชียงแสน แกะสลักจากหยกอ่อนเนไฟต์สีเขียวดังมรกต ขนาดความกว้าง 48.3 เซนติเมตร ความสูง 66 เซนติเมตร เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของกรุงรัตนโกสินทร์ ปัจจุบันเป็นพระประธานในพระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้ว